ต้องมีมีมีห้องอยู่เยี่ยมไป
เค
ทักมาแม่ขอโทษหรือเปล่าขอโทษทีนะ
ขอ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
ขอโทษที่เราเผลอเลอไปไม่ได้ตั้งใจ
ก็อยู่กับช่องผม บอสเบเบเอ็ก
ตั้งใจ
เราเล่
กะท้ากัน
โอ้ วันนี้ผมจะมา
เผลอเลอไป
อีออนอยู่
ทำอันนี้เล่นๆ
ไม่ต้องมาเรียกเพื่อนหรอกไอ้เหี้ยทำอย่างนี้
ทำอันนี้เล่นๆนะไม่ได้สปอยอี
โอ้พี่แบบนี้เหตุผลมันใช้ไม่ได้แล้วกำลังอย่างเดียว
พีต่อไปนะ ทำเล่นๆ
ไม่ใช่ก็พูดถึงเราก็ได้ก็คุย ไม่ต้องโป๊
โอเคมา
นั่ง
แล้วก็คิดว่า เรื่องของเรื่องเริ่มแรกเลยเล่นอะไรกันอยู่
อืม
เล่นกับคนที่ชื่อไอ้สูงสูงเป็น
เออ ก็จะเป็น
เล่นแบบไหนเล่นยังไง
แท็บที่ผมโหลดมานะอันนี้ก็ทำเอง
งัดข้อ งัดข้อบนโต๊ะ
บางอันทำเองบางอันก็
ผมหมั่นไส้เราหรือเปล่า
ก็เนี้ยพอมันก็ยกพวกมา
โหลดมา ตั้งชื่อมั่วๆเพราะว่าตั้งชื่อปกติไม่เป็น
สามคนเลย มันก็ ดึงหนูคัดขาล้มมันก็เริ่มแล้วตอนแรก
นะฮะ
เนี่ยเหมือนเหมือนนั่นแหละเหมือนจะเอาเนี่ย
แล้วก็
ก็ตอนแรกก็เล่นตลกตลกกันอยู่นะหนูก็
บล็อกนี้ก็อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อย่างนั้นไง
นะ
ก็มันมันก็ขำๆกันนะตอนแรกเลยอะ
อัปเกรด จุดจุด
คัดหนูล้มมันก็ขำๆ
จุด แล้วก็พุ่ง
กัน หนูก็นิ่งไง
อืม วันนี้เรามาลองทำแอนิเมชันเล่นๆกันดูไหม มา เอิ่ม อืมมังกร
ไม่ แต่วันอาทิตย์นี้เป็นวันที่หนูมีเรื่องมากที่สุดเลย แต่ไม่ถึงกับลง
นี่ขนาดนิ่งแล้วใช่ไหม
นิ่งแบบไม่พูดอะไรเลย
เอาล่ะเรามา
นี่นิ่งแล้วใช่ไหมยังมีเรื่อง
จัดท่า
แล้วถ้ามาพูดมากจะขนาดไหนวะ
นั่นน่ะดิ
หรือเราไปคุยอะไรเยอะหรือเปล่า
ไม่เคยคุยไม่ไม่ไม่ชวนคุยก่อนด้วยอ่ะ
มันมั่นไส้เราหรือเปล่า มันต้องมีมันต้องมีคนมั่นไส้เราดิ
หนูไปอยู่ไหม
เราไปคุยโอ้อวดสักดาอะไรมันเยอะหรือเปล่า
โอ้ยเรื่องเรื่องพวกนี้ไม่มีเลย คุยที่แบบบางวันผมจะถามว่ามาจากไหนโรงเรียนอะไรชื่ออะไรแค่นั้นเนี่ยจริงๆนะเนี่ย หนูไปอยู่กับช่างกลกับช่างยนต์ด้วยอยู่กับพวกปีซ่องอะ ไม่รู้หนูอยู่เกาะรุ่นพี่หรือเปล่า
อันนี้ลูกอันนี้ห้องเดียวกันไง
อืมอันนี้ห้องเดียวกัน หนูหนูไม่ใช่ฝ่ายเริ่มสนทนาก่อนนะนั่งเฉยๆมันก็มาชวนคุย
นี่เราแบบนี้มันเลยเป็นแบบนี้
เดินมาแล้วดูตา
จะมีวิธี เดี๋ยวขึ้นเครดิตให้แป๊บนึงนะ เอ้ยไม่มีไม่เอาเครดิตดีกว่าขี้เกียจเอาภาพตัดแค่ตัดคลิปธรรมดาก็จะตายหาอยู่แล้วโง่
ไม่ได้มา ไม่ได้มา ฮะ ไม่มีตังค์ทางนี้เหรอ
นี่ก็เป็น
ไม่ไงมันเลี้ยวเข้าไปลง
เวลา สามทุ่มแล้วนะทุกคนนะที่ผมกำลังอัดอยู่นะ
ตอนนี้อาตังค์น้ำมันเอาไปทางโน้นไง
ใช่ไปโอนวอลเล็ตให้เขาเลย
ไม่สนใจทางนี้เลยนี่ว่าไอ้เหี้ย
บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไม
ไอ้แบงค์ให้ไปรับมันว่าไงอ่ะ
ก็ไม่ได้ทักเลย
คน
เอ้ยมันสั่งกูให้ให้มึงไปรับ
คนบ้าเนี่ย
เออ
กูก็บอกอยู่ให้ไปรับ
พี่ สามทุ่มอยู่ไม่นอนวะพี่
รับพี่แบงค์ด้วย
ผมไม่มาแล้ว เขาจะให้พี่แบงค์นั่งนู่น
กู ตื่นตีสี่ทุกวัน
ก็มันจะให้ตังค์กูไปซื้อยาอยู่ แล้วมันบอกว่าให้นิวไปรับด้วยจะไปซื้อยาว่างั้น
เออเสียงนั้นไม่ต้องสนใจครับ
แล้วลงไปได้ไปห้ามเลย
นี่ควร
ไอ้ไหนให้ตังค์มาแล้วนะค่าเสื้อ
อยู่ที่เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเก็บเอาให้ได้สักห้าร้อยก็โอนให้เขา
ว่างมาจำมาเท่าไหร่แล้ววะ
พันห้าเอ้ยพันหนึ่ง เลยสองพันแปด
เป็นประหยัด
แล้วเก็บมาได้กี่คนแล้ว
พี่ เรื่องทำไมว่าเสื้อตึงน้อยอยู่
มีกางเกงด้วย
นี่ทำมันยึดวะ
เก่งด้วยพี่
มันตึงไปปะวะ
เสื้อสวยด้วย
ก็พูดตึงมันตึงไปปะ
กางเกงด้วยเอาแค่คนละร้อยไง
อืม
เออ
โอ้
ไม่เจ็บสักร้อยห้าสิบวะ
กูตื่น
พอ
โอ้มันไม่ทันทีแรกหนูคิดว่าเสื้อเฉย
ชุบชุบ
เพราะว่าเสื้อเฉยมันร้อยห้าสิบ
ชุบ
มึงต้องมึงต้อง
ไม่เป็นไรไลน์แม่ก็เก็บให้ได้แล้วกัน
เออจะเอาลายแมทแต่ลายแมทคนมาเยอะ
ไม่ใช่นิว ตอนเนี้ยไม่ใช่รู้เข้าใจแต่มึงต้องเก็บตอนเนี้ยก่อนให้ได้ยอดเสื้ออย่างสมมติว่ามึงเก็บบอกเพื่อนบอกขอเพิ่มหน่อย
อยาก
ไม่ไม่
เพราะได้กางเกงด้วย
ใช่หนูบอกแล้วว่าขอเพิ่ม
ขอคนละห้าสิบก็ได้ขอสักหน่อย
ถ้ายังไงเดี๋ยวกูก็ต้อง เดี๋ยวกูก็ต้องช่วย
เออก็บอก
มึงคนเดียวกูดูแลไม่รอดหรอกไอ้เหี้ย
บอกในกลุ่มไปบอกว่า
กูแค่ค่าเสื้อหนูคนเดียวก็จบแล้ว
ไอ้เฮียนี่มึงกางเกงด้วยมึงจุกหน่อยสองพันแปดเนี่ยนิว เงินเดือนมึงอาทิตย์หนึ่งไม่เหลือนะกูบอกเลย
อีก อีกสองพันแปดอ่ะต้องจ่ายอ่ะ
เออ มึงก็ขอเพิ่มคนละห้าสิบบาท
ไม่ได้แล้วไง
ได้
ได้ได้ได้ว่าบอกมันว่าจะสั่งถุงเท้า
เพราะยังเราเรายังไม่ได้แข่งไง
เออเอาอย่างนั้นก็ได้
บอกถุงข้อ
เพราะว่าถุงเท้าคู่ไม่กี่บาทหรอก
เออมึงก็บอก
เออพูดลงไปเลยกุ้มไปเลยว่าข้ออีกคนละห้าสิบบาทได้ไหม
ขอคนละห้าสิบบาทครับเพราะ มันได้กางเกงด้วยบอกมัน
ถุงเท้าด้วยทั้งชุดไป
ถุงเท้าด้วย ไอ้พวกที่มันไม่ได้เตะมันใส่อย่างเดียวมันก็ไม่เอาถุงเท้าหรอก
เออไอพวกที่เตะอย่างเดียวเอ้ยไอพวกที่ใส่ซื้อไปเสื้ออย่างเดียว
ไม่ใช่อย่างกางเกงกับเสื้อก็ห้าสิบบาทก็ไม่น่าเกลียด
พี่เคนเขาจัดจัดทีมมาให้แล้ว เดี๋ยวเอา เซนเตอร์มีพี่โอพี่อ่าน
ตอนนี้ก็จะ
แต่ว่า
พวกนี้เคยเล่นทีมอะไรมา
เป็น
สล็อตเลย
ที่หน้าสีแดงผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะฮะ
แล้วสล็อตไม่ส่งอ่ะ เอาสล็อตไม่ส่ง
แล้วหนูก็จะเอา
นี่นะฮะ
พี่อ่าน พี่อ่านไป
ตอนนี้เขาได้กลายร่างเป็น
พี่อ่านไปยืนไปยืนแบ็ค แทนหนูเดี๋ยวหนูเป็นสำรอง
ไม่
Positive Man
ก่อนแล้วให้หนูลง
เร็ว
อ่ะแล้วมึงมึงไม่ลง
ที่ถูกแพร่พันธุ์จากไอตัว
หนูให้ลงครึ่งหลัง
เร็ว
บ้านี่
เอาก่อนเลย
ไม่ละอันยืนตัวท้ายเลยพ่อ
เฮ้ยมีพี่โอพี่ให้พี่โอยืนตัวท้ายให้พี่อ่านตัว
เออ
โอ้กูเข้าใจแต่โอ้เตะ
แบบนั้นเลยไปไปไปเอาเป็นเอาตายกันเลยเข้าอ่ะ
โอ้อะ โอ้อะ
ใช่พี่โอจะเป็นแบ็คแต่
แต่กูว่าให้เล่นแบ็คดีสุดไอ้เหี้ย
พี่โออะ
เออ
โอแบ็คจะเยอะอันนี้
ไม่ใช่ถ้ามึงจะให้เขาลงก้อนมึงก็ต้องให้เขา
ผมจะสลับ แบบนี้เลยนะฮะ
ท้ายครึ่งแรกอะเมื่อมึงจะเอาชนะ
ผมก็จะสลับขาไปแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่แต่พี่เคนบอกมีแน่หนูตัดไม่อยู่แล้ว เพราะว่าเอาไอ้นี่มาพี่ต้นพี่ต้นเพิ่งไปอ่ะพี่บอส
เออจะไปหรอก
พี่ต้นเอาพี่ต้นยืนหน้า
อ๋อต้นกองหน้าล่ะ
เอาพี่ต้นยืนหน้าแทนได้นะ แล้วยืนเส้นนะเขาจะให้หนูยืนแต่หนูจะลงช่วงสองให้ระเบิด
มึงไม่บอกให้พี่ต้นเอาพี่นัทมาด้วยวะ
ให้นเบิร์ดให้นเบิร์ดมายืนหลังแล้วให้พี่โอไปยืนแบ็คก็ได้
ฮะ ไอ้นิว
ไอพี่โอ
ไอ้นิวมึงบอกให้พี่ต้นชวนพี่นัทมาด้วยสิ
อุ้ยพี่ตัวเยอะแล้วว่ะ
ก็พูดถึงถ้ามึงได้พี่นัทอีกตัวแต่มึงคุ้มเลยนะ
แล้วมึงก็พิจารณาพวกที่ไม่ค่อยซ้อมเนี่ยนะ
ไหนนะหนูว่าจะตัดไหน
เออกูถึงจะบอกมึงเนี่ย
เนี่ยมันเอาตังค่าเสื้อมาให้เมื่อกี้เนี่ย
ใช่ไหม ฮะ
ตังค์ไว้ไอ้
กูถึงจะพูดให้มึงเนี่ยมึงลองให้พี่ต้นชวนพี่นัทมาใส่เสื้อไหนไปก่อน พี่นัทที่เตะ
เสื้อยี่สิบตัวพี่
พี่เบิร์ด พี่นัทที่เตะ บ้านแดง
ยี่ตัวให้ลงใส่เล่นกันด้วย
จำได้ป่ะพี่นัทซ้ายปีศาจอ่ะ
แล้วเก็บไว้ให้ดีเลยนะเว้ยเสื้อชุดนี้พ่อ
ไอ้หนิวก็ไปไม่ใช่เหรอ
จะใช้ยาวเลยจนว่าได้ยังมาเขาตัดมา
ฮะ มึงก็ไปไม่ใช่เหรอ ที่ประโมกอ่ะ ที่ใส่เสื้อสีม่วงอ่ะ
แต่กูเสียดายบ่อยที่เล่นไม่ได้
ตอนนี้จริงๆเลยนะเบิร์ดมันมีสองตัวมีพี่ต้นพี่ชัยพี่นะแล้วก็พี่ต้นพี่ต้นที่มาเล่นอ่ะเขาผอมหน่อยอ่ะ
แต่พูดถึงมึงไม่ได้ไปหวดชงช่างก็เล่นได้พอพอ
ไอ้เข้าไม่ได้เข้าอันตราย
เข้าเอาเอาสายแตะ
ไอ้แสะแสะได้แต่แต่ถ้าเราเข้าขวาไม่ดี
ไอ้นั้นทิ้งน้ำหนักได้ปกติใช่ปะล่ะ
แล้วแต่ แล้วแต่มาแล้วเขาจะเป็นไนท์อ่ะเอาไนท์เลย
มึงก็จะไปรู้
เดี๋ยวนี้ระเบิดอ่ะเดี๋ยวหนูจะให้พี่โอไปยืนแบ็คแล้วหนูทำมาก่อนแล้วระเบิดยืน
นี่ใครทำไหมไอ้เคน
ถ้าจะเอาถ้าจะเอาก่อนนะ
นี่ มึงบอกเออถ้ามึงจะเอาก้อนน่ะ
แต่หนูให้ระเบิดลงก่อนหนู
มึงต้อง
ยังไงก็ได้เพราะ
ไอ้ยืนล่างใช่ไหมนะ
ไม่งั้น
ใช่หนูยืนหลังเพราะมีพี่บาสยืนกลาง
ไอ้อย่างงี้ นี่นี่ดูดิ ดูดิ ดูดิ
เนี่ยพี่เคนเขาจัดมาให้
ต้องให้คะกันไหนนิ้วไม่ใช่ว่าเอาของเข้าหมดนะ
ไอ้แบงค์
ใช่
แบงค์เราใช่ไหม
มันต้องคะกันนะ
แบงค์ประตูอ่ะ
รอเปลี่ยน แบงค์เรา
พี่แบงค์เนี่ยเออ มึงให้พี่อันยืนนี่
อย่างกับบอลก็ไม่ได้มาคู่กูนะ
ใช่ไหม
ต้องให้คู่กับเข้า
มึงฟังนี่
ตัวคู่กับเข้า
บอลเจ็ดคนใช่ไหม มึงให้พี่อันพี่อันยืนก่อนยืนคู่กัน
มาพัง
ให้พี่โอเขาก่อนให้พี่อันลอง
โฆษณา
ยังไม่ฟาวบอกเขาอย่างนี้
บ้าบอคอแตก
เออให้พี่โอเขาก่อนเพราะพี่โอเขาเข้า
บ้าบอคอแหก
น่าจะเป็นระเบิดตรงที่อันอ่ะ
เอาล่ะต่อมา
พูดถึงตัวท้ายอ่ะมึงให้พี่อันยืนก่อน
อ๋อให้พี่อันยืน
อย่างสมมติว่า อย่างสมมติว่าเข้าบอลนะเข้าบอลตัวแรกอ่ะ
บักนี่แล้วกัน
มึงก็ให้พี่โอเขาก่อนคุยกับเขาคุยกันในทีมเนี่ยบอกพี่โอเขาก่อน
น้ำช่วย
ให้พี่อันลองพี่อันจะแน่นหน่อยว่ะ
เองปรุงเลย
ใช่
เออเขาจะแน่นหน่อยเขาจะเข้าบอลแน่นมาก
ไอ้
พี่อัน ไอ้เหี้ยกูกูไม่เคยเจอเซนเตอร์ที่เข้าบอลแม่น
อุ้ยแต่กลางไม่มีแขนเลยระเบิดจะแขนกลาง
กูจะเล่นกลางนะเว้ย
แต่กลางมันไม่มีใครไม่ใช่ละกูไม่มีเพื่อนบนไม่มีใครเลย มีพี่บาสคนเดียว
เอาลงไปก่อนเดี๋ยวกูลงที่หลัง
โอ้ยเราต้องไป
เออเออกูเล่นเซนเตอร์นี่ก็ได้ อย่างนี้กูจะยืนอาจจะยืนสู้ของเขาให้เขาลองลงไปห้าม
พี่เบิร์ดต้องเล่นตัวสตอบ
เนี่ยต้องบุกอยู่แล้ว
ระเบิดต้องคุยกับเขาก่อนเลยว่าให้ใครชนให้เขาใครรอ
อ่ะ อะไรวะ พี่เบิร์ด มันพี่เบิร์ด
เดี๋ยววันจันทร์มาหมดเนี่ย
เนี่ยเนี่ยพี่เบิร์ดที่พี่เบิร์ดพูดว่าจะเข้าก่อนเนี่ยพี่เบิร์ดเล่นสตอบ คือว่าพี่เบิร์ดต้องดันขึ้นไปช่วยตรงกลางไอ้ตัวที่บาสด้วย
ใช่ต้องไปเชื่อมกับกลางเข้าใจตรงนี้เข้าใจเลยบอลเจ็ดคนเนี่ย เพราะกูต้องไปช่วยเคาะตรงกลางอยู่แล้วแต่กูไม่ได้ขึ้นสุดไงขึ้นประมาณกลางๆค่อนๆสนาม
ก็ถึงบอกไงว่า
แต่ข้างหน้าเราสบาย
แต่ทางดีๆถ้าถ้าบอลเราโหมอ่ะดันขึ้นไปให้เหลือพี่อันตัวเดียวพอ
ให้ยืนตรงกลาง
อ่า
แต่ข้างหน้าเราสบายอยู่แล้วพี่ต้นเชิดชัยอ่ะชัวร์
เออ
ข้างหน้าเราเก็บบอล
เรา
เคยเล่นได้เคยเล่นด้วยคนซื้อต้นอ่ะ
ได้
มึงก็เอาบอลให้เอากองล่างของเราให้อยู่นะกูบอกให้เลย
ใช่
เอา
อันมีตัวเดียว
ละมากัน
ถ้าบอลเราบุกอยู่เนี่ยโหมขึ้นไปเลย
ต่อ อันนี้
ให้เหลือพี่อันตัวเดียว
มันต้องมีสักทีมที่ว่าสู้ได้อ่ะ
ดูได้เดี๋ยวมีแต้มยังไงก็มีแต้ม
กูว่ากูว่ามึง กูว่ามึงสู้ได้เลยโออิชิอ่ะ
โอ้ยพี่โอ้ยพี่จำนูนพี่โอ๊ตเพื่อนแหลม
โอจิมันเอาเลยล่ะไอ้เหี้ยดูแล้ว
โอ้ยพี่กล้ามาเอาแชมป์มีน้องออมสินอีก แล้วน้อง
อ่ะแล้วมึงคิดว่าไอ้เหี้ยบอลบอลบอลเก่งจะไม่แพ้ทางบอลอ่อนมั้งไง
บางทีก็ลูกเดียวให้
เออไอ้เหี้ย
ถ้าจบถ้าจบไม่ถึง
ไปแน่
top เจ็ดโอ้โหถือว่านี่นะเว้ยพี่
อ่ะกูถามมึงหน่อยละ
ถ้าไม่เกิน top เจ็ดถือว่าได้นะ
แบบแบบที่ไปห้วยกระแลง ตอนที่
ถ้าถ้าจบหนึ่งในเจ็ดอ่ะ
นะ
ถือว่าได้
ไอ้นิว ไอ้ที่ไปเตะบอลตำบลห้วยกระแลงกันนะ
เขาจับได้อยู่แล้ว
มึงเห็นปะไอ้เหี้ยดอนลักนี่พลิก เล่นกันไม่เคยดีสักนัดเลยไอ้เหี้ยเข้ารอบถูกรอบ
อืม
ไปยังทองก็ได้ที่สอง
กูจะรองเท้าไปอัดกาวเนี่ย
ใจเข้าสู้
ก็กูด้วย
เออรักใจมันสู้
เออ
ของตัวไม่มีแต่ใจสู้ใช่เลยนะ
กูจะรองเท้าไปอัดกาว
ไอ้เหี้ยมึงคิดดูได้ที่สอง
กูใส่แผนคู่นี้เนี่ย ว่ากูใส่แผนคู่นี้เข้าเลย
หนูจะสั่งใครวะ
เมื่อไหร่ที่เราอะ
อืม
เรียบร้อยเลยใช่
มึงซื้อใครมาวะ
ของนี่
ซื้อที่
อ๋อ มึงให้มาไง
อืม
กูใส่ได้พอดีเลยเฮีย
ที่ไอเนี่ย ที่สิบเอ็ดคือบอกว่า
เฮ้ยอันนี้คือ
สี่สามที่กูใส่อะ
แพ้นะไม่ไม่ใช่นะคนละคู่แล้วใช่ของกูไปไว้นี่
ไอ้นั่นอยู่ในตู้นะ
สีเทาอะ
ยาหลังตู้
หนูก็หาไม่เจอไง
ใช่ตอนร้อน ก็กูให้มึงไป
ใช่แล้วหนูใส่อยู่ตอนเตะกับจันไม้ใช่ปะล่ะ แล้วมัน
โอเคตรงส่วนนี้จะน่าเบื่อนิดนึงผมข้ามไปตอนนั้นเลยเอ้มา
นี่มึงก็ไปจอดลูกเลยตามบ้าน
เอาจริงสมมติพวกเนี้ยนั่งมันดีอยู่แล้วเขาแพ้อะเราซื้อเน้นซี่ด้วย
เออ มึงดูห้องบอลในพื้นไม่เป็นไรเลยไอ้เหี้ยนั่งไปหมดเลยกูให้ไปนะ ได้หมดแล้วเพราะกำลังก็เริ่มมาแล้วกูเนี่ยข้อให้มีแรงเดียวในเดียว กูเล่นได้ กูเชื่อว่ากูเล่นได้ถ้ากูมีแรงนะแต่ถ้ามันหมดแล้วคือทุกอย่างมันจบ แต่กูว่าเล่นเล่นไปก็ดูมันจะมาว่ะ ซ้อมทุกวันทุกวันเข้า เมื่อเย็นตอนเหงื่อแห้งๆอยู่มันไอ้เหี้ยแม่งเหนื่อยแห้งไอ้เหี้ย แต่พอเหงื่อเริ่มเปียกโอ้โหมาว่ะเหี้ย กำลังมาเลย ที่กูซ้อมแล้วกูยังเข้าไม่เต็มที่นะกูกลัวเจ็บนะ กลัวเขาเจ็บกลัวเราเจ็บ
เอาละ ขอจบคลิปไว้
แต่ถ้าแข่งมันจะเข้าอีกแบบหนึ่ง
เท่านี้นะ โอ้ กูบ้าจะตาออกง่วงจะหายเลย
ถ้าตอนตอนที่ซ้อม